สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูเนื้อ เอ่อ พลังงานเนื้อคู่ Soulmate กันนะคะ พลังงานฝั่งนี้เป็นฝั่งเขานะ เออขออภัยค่ะ ฝั่ง ฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขานะคะ สำหรับพลังงานในวันนี้เนี่ยไม่รู้สึกว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ พลังงานของคนที่ไม่รู้สึกว่าเขาทำพลาดไปอ่ะ เขาก้าวพลาดไปอ่ะ ธีมไพ่ของคุณนะคะ ขึ้นมาเป็น Cupid brings gifts Cupid decorates the home แล้วก็ Cupid is playful มีพลังงานในอดีตที่เขาเป็นคนที่อาจจะเคยนอกใจคุณนะคะ อาจจะมีพลังงานของ player โดยที่ เขาไม่ได้ จะพูดว่า จะพูดว่าไม่ตั้งใจก็ไม่ได้สิเนาะ มันเหมือนกับ ณ วันนี้เขารู้สึกว่าไม่อยาก ไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเลย เขาไม่น่าทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเลย อะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนเป็นพลังงานของคู่บางคนอาจจะมี อาจ อาจจะแต่งงานกันแล้วด้วยซ้ำ บางคนอาจจะผ่านการหย่าร้างกันมาเลยแหละ บางคนอาจจะมี มีลูกด้วยกันแล้วด้วยซ้ำนะคะ เป็นพลังงานที่ เป็น คอมมิตเมนต์ ที่ชัดเจน กันแล้ว แล้วทีนี้เหมือนเขาทำบางสิ่งบางอย่างพลาดไป แล้วทำให้ความสัมพันธ์มันพังลง อืม ณ วันนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่รู้จักตัวเอง อยาก อาจจะเป็นคนที่อยากเอาชนะ หรือไม่ก็เป็นพลังงานที่เหมือน เป็นพลังงานของคนที่เติบโตมาด้วยตัวเอง หรือว่า เป็นพลังงานของคนที่เหมือน ผ่านประสบการณ์ชีวิตต่างๆ ผ่านช่วงเวลาของการที่ตัดสินใจต่อสิ่งต่างๆ มาด้วยตัวเอง พอถึงจุดหนึ่งที่มีครอบครัวอาจจะเป็นพลังงานของคนที่พอมีปัญหาอะไรก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ปรึกษาคนรัก ไม่ได้ปรึกษาคุณ ไม่ได้หันหน้าเข้าหากันจนทำให้ ไปหาทางออกกับชีวิตใน ในหนทางที่มันอาจจะทำให้พลาดเกิดความผิดพลาดขึ้น ทำให้ ครอบครัว หรือว่าชีวิตคู่มัน มันพังลง แต่ว่าเหมือนยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ ดูเป็นพลังงานที่ยังเป็นคู่กันอยู่ ราชินีถือเหรียญ ณ วันนี้บางคนอาจจะเป็นพลังงานที่เหมือน ตัวคุณเอง สามารถก้าวต่อไปข้างหน้า ได้แล้ว อย่างมั่นคงแล้วนะคะ อืม คุณพึงพอใจกับชีวิตของตัวเอง อยู่ในจุดที่พอดี เยียวยารักษาตัวเองจนสำเร็จแล้ว กับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ แต่ว่ามีพลังงานของใครบางคนที่อาจจะเข้ามาโดยที่ อืม นั่นแหละ กลับเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ ไม่ได้ร้องขอให้เขากลับกลับมา แต่ว่าโชคชะตาส่งเขากลับมานะคะ ไพ่ What to expect เป็นไพ่ Temperance พลังงานของคนคนนี้ แต่ว่ามันขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยว่าเขาอยากที่จะแก้ไขนะคะ อยากแก้ไขในสิ่งที่ทำพลาดไป อยากเยียวยารักษาความสัมพันธ์นี้ Temperance ไพ่ของการเยียวยารักษาเห็นไหม สิ่งที่เขาทำพลาดไปอ่ะ เขาไปมองเห็นมาแล้วอะค่ะ ไม่รู้สึกว่าการที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิต ทำให้ชีวิตเขาเคว้งคว้าง ทำให้ชีวิตเขาไม่เป็นระบบเลย แล้วเขาไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อ จากที่ก่อนหน้านี้มีครอบครัวที่เป็นเป้าหมายชีวิตมีคุณที่ให้เป็นเป้าหมายต่อชีวิตเขาในอนาคต กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ ณวันนั้นที่มีปัญหาเขาไม่ได้มองเห็น ว่าควรจะแก้ปัญหาร่วมกันอย่างไร จนกลายเป็นว่าตอนนี้ปัญหาที่มีอยู่ในชีวิตเขาเคว้งคว้างไม่รู้จะไปคว้าอะไรมา มาเป็นหลักในการยึด ยึดเขาเรียกว่าอะไรอะ ยึดหลัก <laughs> ของชีวิตของตัวเขาเองอะค่ะ มันทำให้ไม่รู้สึกว่า เขารู้สึกว่าเขาไปไหนไม่ได้ การมีคุณอยู่ในชีวิตมันดีกว่านะคะ เหมือนมาเห็นคุณค่าค่ะ ของการมีกันและกันอยู่ในชีวิต แล้วกลับมาเนี่ยจะเป็นพลังงานที่ดูจะใส่ความพยายามมากขึ้นกว่าเดิมมากๆนะคะ ใส่ความพยายามเพื่อให้ เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ไปอยู่ในจุดที่ดี เพื่อให้ครอบครัวเป็นครอบครัวที่ดีนะคะ เหมือนกลับมาแล้วจะเอาใจคุณนะคะ เนี่ยเป็นฐานดวง เป็นไพ่เก้าไม้เนาะ ดูเป็นพลังงานของคนที่จะกลับเข้ามาใส่ความพยายามนะคะ ไพ่หกถ้วย จริงๆไม่รับรู้ถึงพลังงานของคนเก่าตั้งแต่เปิดไพ่ใบนี้แล้วนะคะ Cupid decorates the home พอเปิดไพ่คุณก็อ่ะโอเค เป็นพลังงานฝั่งคุณปกติเนาะ แต่พอมาเปิดไพ่ไพ่ของเขาเห็นไหม ไพ่ใบแรกของเขาเลยคือไพ่หกถ้วยนะคะ เป็นเรื่องราวเก่าๆ เป็นคนเก่าๆ เป็นความทรงจำเก่าๆ ค่อนข้างชัดเจนเลยว่ามันเป็นพลังงานของคนเก่าที่กลับบ้านน่ะ เขาวิ่งกลับมาค่ะ เขาวิ่งกลับบ้าน เขารู้สึกว่าคุณเป็นบ้าน เป็นบ้านของเขาไพ่ The Moon ในอนาคตอันใกล้นะคะ เป็นไพ่ของชาวราศีมีนเนาะ พลังงานของคุณบางคนอาจจะไม่ ไม่ได้ไปคาดหวังอะไรจากเขาคนนี้แล้วนะคะ อืม เป็นพลังงานที่คุณพยายามที่จะดูแลตัวเองก้าวต่อไปข้างหน้า ด้วยตัวเอง ดูแลสุขภาพร่างกายรูปร่างหน้าตาของตัวเอง แล้วพอเขากลับมาบางคนอาจจะรู้สึกสับสนนะคะไพ่ The Moon เนี่ย อาจจะรู้สึกสับสนว่า เอ๊ะ เขากลับมาแล้วเดี๋ยวมันจะ สิ่งที่มีอยู่ณวันนี้ความสงบสุขที่คุณสร้างขึ้นมา ตั้งแต่ช่วงเวลาที่มันพังลงมาจนถึงณวันนี้ มันจะหายไปอีกหรือเปล่า ถ้าคุณเปิดรับเขากลับมานะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ The High Priestess เหมือนคุณจะต้องเหมือนกลับมาถามสิ่งที่อยู่ในใจของคุณ ลึกๆว่า คุณ คุณยังอยากไปต่อกับคนคนนี้หรือเปล่านะคะ แต่จริงๆแล้วเหมือนเป็นพลังงานที่โชคชะตายังผูกคุณกับคนคนนี้ไว้อยู่นะคะ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุข กับการที่ใช้ชีวิต เป็นโสด หรือว่าอยู่ อยู่กับการ โฟกัสกับตัวเองแบบนี้มากกว่า ไม่รู้สึกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ที่คุณจะเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองเนาะ อืม แต่ว่าด้วยมัน มันอาจจะเป็นพลังงานที่มันเป็นสิ่งที่อาจเขาเรียกว่าอะไรอะ ว่าเรามองไม่เห็นหรือจับต้องไม่ได้ มันทำให้อาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่าง ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณอาจจะจำเป็นต้องเอาเขากลับมาในชีวิตด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง บางคนอาจจะมี ครอบครัวหรือสภาพแวดล้อมที่มาเป็น แรงหนุน แรงผลักดัน บางคนคนในครอบครัวเชียร์ให้คุณกลับมาอยู่ด้วยกัน บางคนมีลูกด้วยกัน อืม ทำให้คุณเหมือนต้องคิดกลับมาคิด เยอะๆ แต่ว่ามีพลังงานของการที่จะได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่นะคะ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่คือไพ่ หนึ่งดาบ เออ แต่ว่าการกลับเข้ามาในครั้งนี้ไม่รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเขามี เป้าหมายเป็นคุณ เป็นคุณกับครอบครัวนะคะ เป็นคุณกับลูกหรืออะไรแบบเนี้ย อืม เขาอยากที่จะกลับมาแล้วประคับประคอง สิ่งนี้ไปด้วยกัน ความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกัน ประคับประคองลูกไปด้วยกัน Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์จนอาจจะทำให้คุณไม่รู้สึกว่าคุณเกิด ใจอ่อนหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรให้เห็นถ้าเกิดมีลูกด้วยกันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเห็นใจ ลูก อะไรแบบนี้เนาะ ไพ่สรุปเป็นราชินีถือถือดาบนะคะ มีพลังงานที่ถ้าเขากลับมาถ้าเกิดว่าคุณเปิดโอกาสให้เขากลับมาอำนาจก็จะอยู่ที่คุณนะคะอยู่ที่คุณตัดสินใจ ถ้าคุณตัดสินใจไม่เลือกเขาก็คืออำนาจก็ยังอยู่ที่คุณแหละใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขากลับมาอำนาจก็ยังจะอยู่ที่คุณว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปในรูปแบบไหนหลังจากนั้นนะเนาะ อืม อยู่ที่คุณหมดเลยนะคะ ณ ณ วันนี้เมย์รู้สึกว่า อำนาจที่มีต่อต่อชีวิตของตัวเองของคุณเอง หรือต่อความสัมพันธ์ที่คุณกำลังจะเอาเข้ามาในชีวิตเนี่ย อยู่ที่คุณหมดเลยนะคะ มา ต่อไป มาดูพลังงานทางฝั่งเขากัน ไพ่ใบแรกเป็นไพ่หกถ้วยนะคะ อย่างที่เมย์บอกแล้วมีพลังงานของคนเก่าๆ ที่พยายามที่จะเข้ามาต่อสู้ฝ่าฟัน ที่จะให้มีกันและกันอีกครั้งนะคะ บางคนอาจจะตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่เขามีคู่แข่ง ด้วยพลังงานของคุณเนี่ย พลังงานไพ่ราชินีถือไม้เนี่ย บางคนอาจจะเป็นพลังงานของ เขาเรียกว่าอะไรอะ แม่ไม้ทรงเสน่ห์ <laughs> คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ผู้ทรงเสน่ห์ อืม เขาอาจจะมีตัวเลือก เออ หมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นมีตกอยู่ในสถานการณ์ที่มี มีคู่ต่อสู้ <laughs> คุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนคุณมีตัวเลือกนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน หรือมันอาจจะเป็นแค่การ ตัวเลือกในการที่จะเอาเขากลับมาในชีวิตหรือไม่ก็ได้นะคะ ไพ่ความคาดหวังของเขาเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ มีพลังงานที่เขาคาดหวังว่าคุณจะให้อภัยนะคะ ว่าคุณจะใจดีอะ ให้อภัยให้โอกาส แล้วก็รับ offer จากเขาไปนะคะ ถ้าคุณเปิดรับเขากลับมาเนี่ย แน่นอนเขาจะ take opportunity ครั้งนี้ค่ะ ในการที่จะทำให้ดีที่สุด พื้นฐานดวงของเขาค่อนข้างที่จะแน่วแน่ว่าอยากกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ถ้าสำหรับคนที่เคยหย่าร้างกันไปเนี่ยมีพลังงานที่จะได้กลับมา จดทะเบียนสมรสกันใหม่นะคะ อืม The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภ The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ เริ่มต้น chapter ใหม่ร่วมกันก้าวต่อไปข้างหน้าร่วมกัน นี่คือพลังงานที่ขึ้นมานะคะ พลังงานไพ่ในอดีตได้ไพ่สามเหรียญเนาะ เป็นพลังงานของคนที่ไม่รู้สึกว่า มองเห็นอนาคตมากขึ้นและชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ เหมือนสามารถคิดวางแผนอนาคตของตัวเอง ที่จะมีคุณหรือว่าคุณกับลูกไปไป อยู่ในอนาคตของเขาอะค่ะ อืม ไพ่ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่สิบดาบนะคะ อืม อยากที่จะจบปัญหาในอดีตลง สองถ้วยเพื่อที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่นะคะ มีคำขอโทษกำลังเข้ามาในชีวิตคุณ ขอโทษแล้วก็อยากขอโอกาสให้ได้เริ่มใหม่ ไพ่อุปสรรคปัญหาคือไพ่ The High Priestess เหมือนกันเลย Justice ไพ่ของชาวราศีตุล อืม ไม่รู้สึกว่าคุณอาจจะลังเล อาจจะเป็นพลังงานที่คุณลังเลนะคะ ในช่วงที่เขากลับมา กลัวว่าเขาจะกลับเข้ามาแล้วจะ ดึงเอาพลังงานของความสุข ความสงบสุขที่คุณมีอยู่นะตอนนี้ออกไปอีก แต่ว่ามีพลังงานไพ่ Death นะคะ ไพ่ของชาวราศีพิจิก ไพ่ของการ เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่านะคะ เป็นการตายแล้วเกิดใหม่ อืม เนี่ยเขาจะกลับมาเป็นพลังงานของคนที่อยากที่จะเป็นคู่ชีวิตที่ดีขึ้นของคุณนะคะ เป็นพ่อที่ดีขึ้น The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ ต่อครอบครัวต่อความสัมพันธ์มากขึ้น เพราะมันหมายความว่านั่นคือชีวิตของเขาเหมือนกัน การที่เขามีความรับผิดชอบต่อ เป้าหมายของเขา ซึ่งก็คือความสัมพันธ์นี้ ซึ่งก็คือคุณ ความสัมพันธ์นี้ หรือว่าคุณกับลูก นั่นหมายถึงชีวิตของเขาในอนาคตเหมือนกัน ถ้าเขาทำรักษาสิ่งตรงนี้ดีๆตรงนี้ไว้ได้ อนาคตของเขาก็จะมีความสุขอะค่ะ นั่นคือมุมมองที่เขากลับมานะคะ สิ่งที่อยู่ในใจลึกๆของเขาคือหนึ่งถ้วย อืม เนี่ยเขาอยากเริ่มต้นใหม่มากๆนะคะ เขามีหวังมากๆกับการที่จะเริ่มต้นใหม่ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณในครั้งนี้ The Star ไพ่ของชาวราศีกุม เขาดูเป็นพลังงานของคนที่มั่นใจมากๆว่าตัวเองครั้งนี้ตัวเองจะไม่ทำพลาดอีก ครั้งนี้จะตั้งใจทำ ตั้งใจ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ อืม The Moon ไพ่ของชาวราศีมีนเนาะ ขอแค่ให้คุณให้โอกาส บางคนมีความกังวล ในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะคะ ว่าคุณจะ อยากให้โอกาสเขาไหม อืม The Hermit ไพ่ของชาวราศีกันแต่เหมือนจะพยายามแหละ จะพยายามทำให้คุณเห็นว่าเขามีพลังงานความรู้สึกนึกคิดที่เปลี่ยนไปแล้ว แล้วเขาเหมือนมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ เหมือนมีพลังงานของการตื่นรู้เติบโตขึ้น เห็นคุณค่าต่อสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเขานะคะมาต่อไปมาดูไพ่เพิ่มเติมเกี่ยวกับคนคนนี้กัน พลังงานที่ของคุณกับเขาที่อาจจะเกี่ยวข้องกัน หรือว่าพลังงานของคนคนนี้เนาะ expectation นะคะ ความคาดหวัง อืม คนคนนี้มีความคาดหวังค่อนข้างสูงมากๆกับการกลับมาในครั้งนี้นะคะ เขาอยากทำให้ดี Court person อาจจะเป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าอะไร มีอาจจะมีหน้าที่การงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย หรือว่ามีพลังงานที่นี่แหละ คุณกับเขาอาจจะเคยผ่านเรื่องราวของการจดทะเบียนสมรสหรือการหย่าร้างกันมาก่อน ครั้งนี้เขาจะเอา great happiness มาให้นะคะ จะทำทุกอย่างทุกทางเลยเพื่อให้คุณได้มีความสุข เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันนะคะ มันจะเป็นการปรึกษาหารือกันนะคะ meetings แล้วก็ good lady เขามองคุณเป็น เป็นคนที่ดีที่ไม่รู้สึกว่าเขา เขารู้สึกว่าตัวเองทำพลาดไปอ่ะ เขาทำคุณหลุดมือไปอ่ะ เขาไม่น่ามองเห็นแต่ตัวเองเลยนะวันนั้น เขาในเมื่อจริงๆแล้ววันนั้นเขามีคุณอยู่ข้างๆ เขาน่าจะมองเห็นหรือให้ความสำคัญกับคุณมากกว่ามากกว่าตอนนั้นนะเนาะ A change นะคะ การเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะคะ สำหรับพลังงานของคนคนนี้ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเนาะ เขาจะทำให้ดีขึ้นนะคะ มีพลังงานที่เขาอยากจะแก้ไขนะคะ อย่าง อย่างที่เริ่มต้นพูดไปเลย คือเขาอยากกลับมาทำบ้านให้เป็นบ้าน อยากกลับมาทำให้ครอบครัวเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Soulmates ในวันนี้เนาะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย